ตอนนี้เราจะเดินทางไปวัดสุทัศน์นะคะ หลังจากที่เราเดิน มาจาก อ่า ขึ้นสถานี ที่ วัดมังกรนะคะ แล้วก็ มาลงที่สถานีสามยอดนะคะ โดยการแนะนำของ เจ้าหน้าที่นะคะ ไม่ต้องเดิน ขึ้นรถ เอ่อเมล์หรือแท็กซี่ให้เสียตังค์เยอะนะคะ แล้วก็เลยมาลงที่สามยอด แล้วก็เดินต่อ ไปเรื่อยๆนะคะ ถามทางมาตลอดค่ะ อาศัย ปากนะคะ ก็เดินกระดอกกระแดกกระดอกกระแดกตามสไตล์สวนะคะ คนก็คงจะสงสาร เดินถามไปตลอดทางค่ะ คนต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยยังไปรอดและคุณป้าเป็นคนไทย พูดภาษาไทยแล้วจะถาม ทางนี่มันต้องถามได้อยู่แล้ว ต้องมีคนนำทางอยู่แล้วนะคะ คนไทยน้ำใจงามค่ะ ไม่ว่าเฉพาะ คนไทยนะด้วยกัน โดยเฉพาะต่างชาติแล้ว โอ้น้ำใจงดงามจน ต่างชาติอยากจะอยู่เมืองไทยเลยค่ะ ตอนนี้ก็เดินตรงมานะคะ เขาแนะนำเลยนะคะ แนะนำให้อำนี้ค่ะ ตรงไป แล้วก็เลี้ยวขวา นะคะ ตรงไปสุดทาง จะมีไฟแดงนะคะ แล้วก็เลี้ยวขวาค่ะ แล้วก็เลี้ยวขวาอีกก็ต้องถามต่อไปอีก ไปตรงไหนนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ คุณป้าจะได้มีเพื่อนคุยตลอดทาง นี่ค่ะ สนุกดีนะคะ ไปคนเดียว อยากทำอะไรก็ทำได้ง่าย อยากจะหยุด อยากจะ ดูอะไรนานๆนะคะ ก็สามารถที่จะไปได้ค่ะ นะคะ ป้าก็เดินเรื่อยเฉอย นี่ค่ะ ถึงตรงไฟแดงแล้วนะคะ อันนี้ ป้าจะเป็นการนำทางสำหรับ ผู้ที่จะใช้รถไฟนะคะ รถไฟฟ้า นะคะ รถไฟฟ้ารถใต้ดิน รถสาธารณะนะคะ ตอนนี้ยังรถเมล์ยังไม่ได้ขึ้นนะคะ เพราะว่า กลัวยืนค่ะ กลัวยืน กลัวยืนจะยืนไม่ไหวนะคะ ตอนนี้ก็มาที่ถึงไฟแดงแล้วก็เลี้ยวขวาตามที่เขาบอกแล้วค่ะ นี่ค่ะ มีจักรยานให้เช่านะคะ แล้วก็เดินไปเรื่อยๆ คุณป้ามีรถเข็น คู่ใจ รถเข็นของนะคะ เรียกอะไร กระเป๋าเข็น ข้างหนึ่ง แต่ถ้าคุณป้าเอาอาร์มแชร์ นะคะ มาเข็นนี่คงเดินได้ป๋อยิ่งกว่านี้อีก นั่นนี่คุณป้าก็ เมื่อยเต็มทนแล้วค่ะ สุดแสนแล้วค่ะ แต่ต้องทนนะคะ ต้องทน ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้เราก็จะเดินไม่ได้ แล้วเราก็จะไปไหน เที่ยวกับคนอื่นไม่ได้นะคะ เราต้องทนให้ได้ นี่ค่ะ ก็บอกเดินตรงไปตรงไปตรงไปอ่ะตรงก็ตรงค่ะ น่าจะประมาณห้าร้อยเมตรได้นะคะ แต่ละครั้งนะคะ ก็จะถึงวัด นะคะ ก็บอกว่าตรงไปแล้วก็อยู่ทาง วัดก็อยู่ทางซ้ายมือนะคะ เดี๋ยวก่อนคุณไปเห็นกลุ่มเขาทำอะไรกัน อ้าว ซ้ายมือ เดี๋ยวแอบดูก่อนว่าเขาทำอะไรกัน นี่ค่ะ หาทางข้ามก่อน จะข้ามถนนก็กลัวรถนะคะ คนไม่เคยไปไหนคนเดียวก็อย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้พึ่งตัวเอง ทำอะไรก็อาศัยคนอื่นก็เลยก็ต้องเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้คุณป้าเก่งแล้วนะคะ คุณป้าไม่กลัวอะไรแล้วค่ะ กลัวอย่างเดียวกลัวขาเดินไม่ได้ เหนื่อย เมื่อยหลังค่ะ เพราะว่าเขาเรียกอะไร เมื่อยสะโพก คุณป้า กระดูกหลังทรุดนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ร้านที่คุณป้าบอกว่าซ้ายมือทำไมคนต่อคิว หมูปิ้งค่ะ ป้าก็อยากทานเหมือนกันนะคะ มันน่าจะอร่อย แต่คุณป้าตอนนี้ น่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบ ลำไส้ ท้องนะคะ เพราะทานอะไรไปก็ จะปวดท้องแบบปวดท้องอึอะค่ะ ท้องเสียนะคะ ไม่ใช่อึธรรมดา ท้องเสียเลยค่ะ ปูดเลย นะคะ ตอนนี้ก็ ข้ามถนนมาแล้วค่ะ เดินตรงไปเรื่อยๆ แถวนี้เขาถนนเขาสะอาดนะคะ หน้าร้านเขาก็จัดดีค่ะ เพราะว่า มันเป็นหน้าตาคน เขาเดินทางผ่านไปผ่านมาที่จะไปวัดสุทัศน์นะคะ ก็จะต้องผ่านทางนี้นะคะ ทางนี้ล่มด้าน ตรงข้ามนี่ เขาเรียกอะไรปามรู้ แล้วก็มีสวน สาธารณะนะคะ ให้ ได้พักผ่อนหย่อนใจนะคะ เพราะบ้านนี้ก็เป็นบ้านตึกสมัย น่าจะ สามสิบสี่สิบ ปีแล้วนะคะเนี่ย อันนี้ก็มาถึงวัดแล้วนะคะ โชว์หน้าหน่อยนะคะ นี่ค่ะคุณป้า ถึงวัดแล้วค่ะ เดินเข้าวัดนะคะ คุณป้าก็ถ่ายภาพหายบ้างไม่หายบ้าง คือต้องระวังเท้าตัวเองแล้วก็รถเข็นด้วยนะคะ รถลากค่ะ ก็เลยก็จะได้ดีมั่งไม่ได้ดีบ้างนะคะ นี่ค่ะ วัด บางครั้งเราก็ไม่สามารถจะ หลบ ผู้คน หน้าผู้คนที่ เขามาไหว้พระนะคะ ติดบ้างไม่ติดบ้างนะคะ ต้องขออภัย นี่ก็คือบริเวณวัด วันนี้ทำไมคนคึกคักนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันวิสาขบูชาค่ะ วิสาทุกคน ก็จะมา ทำบุญ นะคะ ทำบุญบริจาค ไหว้พระเวียนเทียนกันนะคะ อย่างคุณป้าค่ะ วันนี้ก็มาไกลหน่อย ปกติก็ทำบุญวัดใกล้ๆนะ ใกล้ๆกับบ้าน ตอนนี้มาไกลค่ะ นี้ เข้ามาถึงในเมืองเยาวราชเลยนะคะ เข้ามาเยาวราช ตอนนี้คุณป้าสบายแล้วค่ะ เยาวราชมาอย่างไร มายังไงคุณป้ามาได้แล้วค่ะ แต่ยังไม่ได้เข้าสำเพ็งนะคะ เพราะว่า ยังไม่ได้ดูลาดเลาแต่เคยไปค่ะสำเพ็งก็เคยไป คุณป้าไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยกลัวหรอกค่ะ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดเป็นวัน
เริ่มแรกเราก็จะต้องไปซื้อ
นักขัตฤกษ์นี่อาจจะ คนแน่นนะคะ ตอนนี้ก็คุณป้าก็มา
ดอกบัว ธูปเทียนนะคะเพื่อมาเวียนเทียนนะคะ
นั่นแล้วค่ะ ซื้อดอกบัวนะคะ ซื้อดอกบัวเขาก็จะจัดเป็นชุดชุดละห้าสิบห้าบาทนะคะ ห้าสิบบาท คือค่าดอกบัว ธูปห้า
จะจุดปักที่นี่นะคะ
เทียนห้า ดอกบัวห้านะคะอีกห้าบาทก็คือน่าจะเป็นทิปค่ะ
ห้าดอก
ทิปให้กับเจ้าหน้าที่ที่มา
เสร็จแล้วเราก็ไปนั่งสวด
เอ่อ
ถ้าเราเดินได้ดอกไม้
จัดดอกบัวให้พร้อมกับเราหยิบ
นี่ค่ะ
เอ่อบทสวดมาด้วยนะคะ ป้าก็กระท่อนกระแท่นหน่อยนะคะ
ธูปห้าดอกดอก
มือถือกล้อง
บัวห้าดอก
มือก็ถือพานดอกไม้
พร้อมกับ
ก็จะมีปัญหาเงี้ยค่ะ
บทสวดนะคะแต่ตอนนี้จะขอตัวก่อนนะคะ
เพราะขากล้องมี ปัญหาทุกทีเวลา ไปข้างนอก ขากล้องหัก ที่หนีบอะค่ะ ที่หนีบมันหัก ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ขออภัยว่าณที่นี้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ป้าก็กำลังหาที่นั่ง หาจุดเหมาะๆที่จะมาสวด นี่นะคะห้าดอก
สา
แล้วก็นั่งใครไม่เดินเวียนเทียน เราก็จะมานั่งตรงนี้เลยค่ะ นี่ก็ เรียบร้อยก็คือรูปท่านเท้า เทพสุ ท้าวเวสสุวรรณ ตอนนี้ก็กลับแล้วค่ะ ไม่ไหวแล้วค่ะ ขอบุญกุศลที่ทำในวันนี้ ขอให้ ท่านผู้ชมที่รับชมคุณป้าได้รับบุญกุศลด้วยนะคะ วันนี้คุณป้าขอสวัสดีก่อน